ฮะ คือสีแหงเร็วแท้พี่น้อง นี่ ย่างเร็ว โอ้ยยัว โอ้ยยัวเลย ไผว่าตัวไผว่าตัวไผว่าตัว อืม โอ้ยพุ่น พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่น ขาวจานผ่าน ตาย เฮ็ดจังไหนเฮ็ดจังไหนคือจังเร็วแท้ เร็วโพดหมู่บ้านก็ยังจอแจจอแจอยู่ น้ำคือสีมี่มี่อยู่บ้าน